ขอบารมีหลวง พ่อสุดนะครับหลวงปู่ได้เมตตานะครับลูกจะมาทำพิธีทำประโยชน์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ศาสนาและส่วนรวม ขอให้หลวงปู่ ให้งานสำเร็จลุล่วงราบรื่นไปด้วยดีในพิธีด้วยความเข้มขลัง แล้วก็วัตถุมงคลนะครับที่มาเข้าพิธีในนี้ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทุกท่านครับ
โกวิตวา
โตวิตวา
มหาวีโร
มหาวิโล
โทลันโต
โทรันโต
มะละมัตตโน
มะละมัตตโน
โกวิตวา
โทวิตวา
นะปาปัง
นะปาปัง
โทตัตเกสัง
โทตะเกสัง
นะมามิหัง
นะมาวิหัง
ครับหลวงพ่อ เมตตาเสร็จแล้ว